สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคู่คิดติดบ้าน และในวันนี้ครับ เรายังคงอยู่กับพิธีกรมากความสามารถเดรฟรีแมนครับ เมื่อวานครับเราได้ไปบุกดูฮวงจุ้ยกันที่ร้านคาเฟ่ไอซ์ซึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่อาร์ตสุดๆ เท่าที่เคยมีมาครับ และอย่างที่บอกครับว่าคุณไอซ์เนี่ยยังมีอีกหนึ่งธุรกิจที่เราจะได้ไปล้วงลึกกัน นั่นก็คือธุรกิจโรงแรมครับ กับคาเฟ่ไอซ์เรสซิเดนซ์ครับ รับรองว่าโรงแรมแห่งนี้สวยงามไม่ต่างจากร้านอาหารของคุณไอซ์อย่างแน่นอนครับ เอาเป็นว่าตอนนี้เราไปติดตามชมกับรายการคู่คิดติดบ้านพร้อมๆกันเลยครับ
อ๋ออันนี้คือ
ครับคาเฟ่ไอเรสซิเดนซ์ ครับ
ส่วนของที่พัก
Resident Zone พักผ่อน
ครับใช่ครับ
นะคะ
นะแล้วอันนี้อะไรฮะเรือ
เรือเป็นคนชอบเรือมาก
เนาะเพราะว่าเขาเป็น
นี่เรียกว่าเข้ามาก็ประจันอันแรกเลยอะชิ้นแรกเลยอะ
เคยมีเอ่อเคยมีเพื่อนนะครับ บอกว่าไม่ชอบเรือเลย
ทำไมอ่ะ
เขาไม่ชอบทีนี้ก็บอกเอางี้มาจะขายไหมล่ะ
เหรอ อืม
อ๋อเขาไม่ชอบเขาเลยยกให้เรา
ก็ปรากฏว่า เปล่าครับ คือเป็นของผมเองอะครับทีนี้
อ๋อ
อืม
หุ้นส่วนบอกว่าไม่ไม่ไม่ชอบ
โอ
ทีนี้ทำไป้ทำมาปุ๊บจะขายเหรอ เราก็ไม่อยากขาย แต่พอคนจะมาซื้อปุ๊บก็บอกอ๋อขอได้ไหมไม่ขายได้ไหม
อืม อืม
อยากให้เป็นแบบนี้
อ๋อ
เออแปลกนะขนาดฝรั่งนะครับ
นะ
ฝรั่งเขาบอกไม่ชอบอะไรที่มันเกะกะ
เขา เขาเขาเห็นมีคุณค่าหลายๆอย่างเพราะว่า
ครับ
อืม
ความหมายสำหรับเรืออาจารย์หรือว่าความหมายการค้ามันก็ดีไง
ก็ในทางฮวงจุ้ยก็ถือว่าเป็นส่วนที่ทำให้เคลื่อนไหว
อื
นะสังเกตว่าเรือแล้วอันนี้ก็คือคนธาตุน้ำธาตุน้ำก็เรือเนี่ยพึ่งพากันนะแล้วเรือเนี่ยไม่ได้เป็นเรือที่เขาเรียกอะไรอะอยู่กับที่นะของคุณไอซ์เนี่ยดีไซน์ให้มันเคลื่อนไหวได้
ม อ๋อ
เพราะงั้นเนี่ยมันก็คือเป็นส่วนส่วนที่ทำให้ด้านหน้าเคลื่อนไหวเพราะงั้นไม่ต้องห่วงเลย
บังเอิญอีกแล้ว คือแทนที่จะตั้งไว้เฉยๆไม่ใช่นะ
ไม่ได้ไม่ได้
อืม
ห้อยเป็นเหมือน
ไอ้ช่วย
ไม่ใช่
ชิงช้าเลยอ่ะ
ต้องให้มีความเคลื่อนไหวเพราะงั้นเนี่ยอ
ชอบแบบผมชอบแบบนี้ไง
เออ
ย่างที่บอกว่าหลักฮวงจุ้ยเนี่ยด้านหลังต้องมั่นคงด้านหน้าต้องเคลื่อนไหวเนี่ยจบเพราะงั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยผมว่าที่พักในนี้น่าจะเต็มนะ
อ๋อ ไม่ อาจารย์
อ๋อ
ดูตัวนี้อันลำนี้เดี๋ยวให้เขา
ใครๆก็จะ
insert เป็นตัวอย่างนี่คือเรือเรือโบราณจริงๆคือต้นไม้ทั้งต้นแล้วขุดเป็นเรืออันนี้เขาเรียกว่าเรือขุด
ใช่ ใช่ใช่ ใช่เรือ
ไม่ใช่ว่าไม้กระดานมาต่อต่อเป็นเรือไม่ใช่อันนี้คือถึงต้นเลยแล้วก็ขุดเป็นลำเรือ
ไม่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  ทั้งท่อน คือเหมือนเหมือนคว้านลงไปเหมือนแต่งลงไปเนาะ
ใช่ เนี่ยแหละนี่คือนี่คือ
อันนี้จะเป็นไม้สักทองครับผม
ใช่
อืม
นะแต่ว่าก็จะไปดูข้างในนะไปดูโซนข้างในกัน
ค่ะ เชิญคุณไอซ์ค่ะ
สวย
ครับ
One, two, three. There's a way we can survive. There's a way we can get close to flying. There's a way I know there is no harm in trying.
ครับไม่ต้องถอดหรอกครับเชิญเลยครับ
ไม่ถอดเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
จะได้สัมผัสไง
ครับ
เท้าเราจะได้สัมผัสไอ้เนี่ย
ครับ ครับ
ได้สัมผัส
คืออันนี้ก็ในส่วนของเฮอร์ของเฮอร์มาเฮาส์นะครับก็มี
ไม้
partner เนี่ยแหละครับเขาอันนี้คือคุณแม่ก็เลยตั้งชื่อให้เขาเป็นเฮอร์มาเฮาส์ก็วาดรูปให้เขา
อ๋อเป็นเป็นเป็นคุณแม่ของ
ของของเพื่อน
ของเพื่อนที่
ครับผม
ที่เป็นหุ้นส่วน
ที่ร่วมกิจการด้วย
เป็นใช่ครับ หุ้นส่วนทีนี้ก็บริเวณนี้จะเป็น living room นะครับก็
นั่งเล่น
ลูกค้าสามารถนั่งเล่นแล้วก็ดูโทรทัศน์ได้
ไม่มันเหมือนมันเหมือนเรามาอยู่บ้านพักมันไม่ได้เหมือนมามาพักเกสต์เฮาส์หรือโรงแรม
ใช่ใช่ ใช่ ครับ
อืม
หรืออะไรสักอย่างหนึ่งมันดูเป็นอบอุ่นนะความอบอุ่นมันมีอยู่ใช่
ครับ
ใช่
ไหมคะอาจารย์
ครับ
แล้วเราเอาไงดีนั่งนั่งตรงไหนดี
นะอยากนั่งตรงนั้นน่ะอยากนั่งตรง
อยากนั่งตรงไหน
เชิญเชิญครับเชิญเชิญ
นี้มากเลยเพราะว่ามันรู้สึกว่ามาแล้วขอนั่งตรงนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
จะเป็นโซนเขาเรียกว่านั่งเล่นนะนั่งเล่น
มันเหมือนอยู่บ้านอย่างที่บอกว่าเข้ามาแล้วมันใช่เลยอ่ะมันเหมือนพักผ่อนจริงๆอ่ะ
คือมันไม่มีไม่มี feel ของโรงแรมเลย
มันไม่มี feel ที่เราจะต้องมานั่งวางฟอร์ม
ใช่เหมือนเป็นบ้านเรา
ถ้าโรงแรมเนี่ยมันอุ๊ยฉันไม่ได้เดี๋ยวคนนู้นโดนมาเดี๋ยวคนนี้เดินมาเดี๋ยวฉันไม่สวยก็ไม่ได้อีก
ใช่
อืม
มันไม่ได้ relax อะคิดยังไงถึงได้ทำรูปแบบนี้คะการตกแต่งออกแบบ
อ่า
คือผมคิดว่าอยากให้ลูกค้าเนี่ยคิดว่าเป็นบ้านเขา แล้วก็ผมมีครัวสองครัวคุณลูกค้าสามารถที่จะ
อืม ประกอบอาหารทานเองอย่าบอก
หุงต้ม ใช่ใช่
โอ้โห
แล้วก็พนักงานก็ช่วยกันล้างแล้วก็ลูกค้าอาจจะมีทิปเป็นรางวัลให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็คือ มีลูกมือให้แหละแล้วเราก็อยากจะทำวันนี้เออเผื่อฉันไปช้อปปิ้งฉันไปเที่ยวข้างนอกมาฉันเจออะไรอยากทานที่ไม่ที่ในเมนูไม่ได้ไม่ได้กำหนดเอาไว้ฉันอยากจะลองหัดทำอาหารไทยบ้างทำอาหารอะไรที่ฉันอยากจะทานบ้างก็ทำมีครัวให้ท
ครับ ใช่ใช่ ใช่ ครับ ลูกค้าครับผมลูกค้าบางบางบางกลุ่มนะครับ ก็บอกว่าขออนุญาตเข้าไปดูในครัวได้ไหม
อืม
ทำครัวได้ไหมอ๋อเชิญครับ most welcome
อ๋อ
ำอ๋อ
ครัวตรงนี้เลย
นะ
ทำได้เลย
ซึ่งซึ่งที่อื่นมันไม่มีให้ทำอย่างนี้เฮ้ยอย่ามาวุ่นวายเอ้ยไม่ได้ปิดเป็นความลับในครัวเดี๋ยวมาเห็นอะไรต่ออะไรอย่างนี้แต่ที่นี่
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
open เลย
ใช่ผมแต่แล้วก็มามาฝึกทำเองก็ได้ตรงนี้
อ๋อ
ครับผม อย่างไปซื้อของมาแล้วก็บอกนะครับว่าวิลล่ามาร์เก็ตอยู่ตรงนี้
อืม
แล้วเอ่อทำของได้ตรงนี้เลยมีครัวมีสองครัวอะไรเงี้ยครับ
อืม อัน
ตรงนี้
อุปกรณ์ให้เรียบร้อย
นี้คือเป็น
เราไม่เคยเห็นนะ
หมดเลย
เขาเรียกว่าเป็นโซนอ่า resident หรือโซนสำหรับห้องพักผ่อน
ครับผม
นะซึ่งทุกคนสามารถมาจองเป็นรายวันรายเดือนหรืออะไรก็ได้หมด
ครับ ได้ครับได้ครับ
มีกี่ห้องครับที่นี่
มีแค่เก้าห้องครับผมมีสองสวีทครับผมมีสองสวีท
ห้องใหญ่สองห้อง
ครับผมห้องใหญ่สองห้องคืออ่าคาเฟ่ไอซ์คือไอซ์สวีทกับเฮอร์มาสวีท
อืมสำหรับครอบครัว
อืม
ครับ
นะแล้วก็ห้องเดียวสำหรับอาจจะสองคนคู่รักนะ
ครับ
ก็อีกเจ็ดก็เป็นเก้าห้องทั้งไม่นอกไม่เล็กนะ
อืม ใช่ ไม่เล็กฮะ
ไม่เล็กนะเก้าห้อง
ไม่มีมีไลมี library ด้วยนะครับมีห้องสมุดให้ด้วย
โอ้โห
ฮะ
ผมว่าถ้าผมตรงนั้น
นี่คือ
นี่มันบ้าแล้วเนาะเนาะ
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าดูเก็บรายละเอียดทั้งหมด
อืม
คุณไอซ์สมกับที่เป็นคนที่คอย take care คนอื่นจริงๆ
ใช่
คือเอาอารมณ์ตัวเองเนี่ย คือเวลาเราไปไหนเหมือนกับเราคุณไอซ์ไปเมืองนอก
อืม
อืม
เฮ้ยอารมณ์นี้ฉันแทบจะไม่ต้องออกจากที่นี่ก็ได้นะ วันนี้ฉัน
อืม
ข้างนอกฝนตกบ้างหรือว่าการจราจรติดขัดบ้างหรือว่าเออบรรยากาศร้อนไปหนาวไปอะไรไปเฮ้ยฉันอยู่ในนี้ฉันก็อยู่ได้ทั้งวันอ่ะฉันอยู่อยู่ในห้องสมุดฉันทำครัวฉันนั่งต้อนรับแขกฉันนั่งมีแบบนั่งดูโทรทัศน์ทีวี
ใช่ อ่า ใช่ ใช่
เป็นเหมือนแบบมุมเอกเขนกในบ้านอะไรอย่างเงี้ยสบาย
อืมหรือใครสนใจอยากจะเอ่อโทรมาสอบถามก่อนมีห้องว่างเปล่าก็ตามเบอร์ซึ่งเมื่อกี้เราก็ให้ไปใช่ไหมฮะแล้วก็ติดต่อโทรมาถามคุณไอ
ใช่ครับ
ๆและที่อาจารย์ดูเป็นยังไงบ้างคะในการเอ่อ
ซ์ได้ เอ่อก็จริงๆอย่างที่บอกไว้ว่าอันดับแรกเลยเนี่ยของหลักฮวงจุ้ยเนี่ยคือทางเข้าสำคัญที่สุดนะเพราะโดยเฉพาะที่เป็นธุรกิจอะไรก็ตามที่เป็นธุรกิจเนี่ยเอ่อทางเข้าด้านหน้านี่ต้องกว้างเขาถือว่าปากเนี่ยยิ่งกว้างยิ่งดี
บรรยากาศ ห้องพักแบบนี้
อื
อืม
คือเวลากินอะไรก็กินเต็มๆไม่ต้องมาทำกระมิดกระเมี้ยนมาทำประตูนิดนึงไม่ได้นะอันนี้เมื่อกี้เข้ามาก็เปิดเต็มที่
ม
อืม
นะแล้วก็ด้านหน้าต้องเคลื่อนไหวก็บอกแล้วมันมี
มีเรือ
มีเรืออะไรก็เคลื่อนไหวแล้วเมื่อกี้เห็นมีอ่างน้ำใบหนึ่งนะก็มีปลาอะไรเงี้ยแต่ถ้าจะให้ดีจะให้ดีอาจจะใส่อะไรไปให้น้ำมัน
ก็มีการความเคลื่อนไหว บัว อ๋อใส่
ปุ๊ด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 คือ
ใส่น้ำล้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่าให้น้ำมันเคลื่อนไหวมากแต่มันก็มันก็เต็มแล้วนี่เนาะ <laughs> เนาะแต่ว่าอ่าคือถ้าให้ถูกหลักฮวงจุ้ยจริงๆเนี่ยเขาไม่ชอบอะไรที่นิ่งไง
ครับ ครับ ครับผม
เพราะงั้นเนี่ยถึงแม้จะมีปลาซึ่งเคลื่อนไหวเนี่ยแต่ตัวน้ำมันเนี่ยมันเหมือนยังเคลื่อนไหวน้อย
แต่ เคลื่อนไหว ใส่ออกซิเจนสักนิดนึงก็ได้เนาะ
อ่าอาจจะเอาสายออกซิเจนแหย่ลงไปก็พอให้มันพุดพุดพุดอืม
ให้ปลาช่วยปลาด้วย หรือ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 พืชน้ำเล็กๆอะไรอย่างนี้บ้างนะ
นะก็ให้เกิดความเคลื่อนไหว อ่าใช่นะแล้วก็ด้านหน้าอย่างที่บอกไว้เป็นทิศตะวันออกทิศของธาตุไม้นะพอเดินเข้ามาอีกหน่อยหนึ่งก็เจอกับโซนสวนนะสวนแล้วก็มีต้นไม้
คือสามารถนั่งได้ทุกมุมเลยอาจารย์นี่ขนาดพื้นที่เรียกว่าไม่ใช่ว่าใหญ่มากอย่างแบบเอ่อเป็นอาคารหนึ่งคูหา
นั่งได้ทุกมุมเลย อืม
แต่มีโต๊ะรับแขกตั้งแต่ที่เดินเข้ามาเนี่ยเราเห็นมีสี่ห้าชุดละรวมทั้งเซตที่เรานั่งสบายๆแบบตรงเนี้ยคือสามารถ
ใช่ ใช่ อืม อืม
กิจกรรมอะไรก็ได้เลยอะ
ใช่ใช่
สบายๆนั่งคุย
อืม
และอย่างด้านหลังเราที่จะเป็นแบบ
ก็เป็น Family เป็นดูทีวีดู
Family ด
home theater
ู อะไรอย่างเงี้ย
ดูหนัง
ทุกมุมมันมีชีวิตหมดอ่ะเอ่
ใช
อ
เนาะก็แต่แต่อย่างว่าแหละเราเป็นคนโลภนะถึงแม้ว่าห้องจะเต็มเนี่ยเราก็พยายามบังคับอยากดูให้ได้ว่ามันว่ามันเขาจัดห้องยังไงอะเนาะก็เข้ามาแล้วก็โซนอ่าพักผ่อนรับแขกอะไรดูแล้วมีมีสักห้องไหมให้เข้าไปดูหน่อยนึง
อ่าฮะ ว่าการจัดห้องในรูปแบบนั้น
อ่ามีสักหน่อยไหม
เออ
นะก็เดี๋ยวให้คุณไอซ์ลองไปถามดูหน่อยนึงเผื่อเราจะได้ไปดูช่วยเคลียร์พื้นที่
นะช่วยเคลียร์เผื่อเผื่อกรุยทางได้
เปิดทางหน่อยนึงนะถ้าเกิดว่ามันสะดวกก็จะได้ไปดูห้องกันนะภายใน
ได้
ค่ะ
ห้องจะได้อย่างน้อยใครไปใครมาหรือได้ดูรายการของเราเนี่ย
ก็จะโอ้โหห้องเป็นอย่างนี้น่าพักแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ น่าพักผ่อนเนาะจะได้ติดต่อมาเนาะ
ค่ะ
ครับ
จะได้อย่างที่บอกตรงนี้ก็จะได้เป็นบวกยิ่งขึ้น
อื
นะ
ม
<laughs> อ่ะงั้นเดี๋ยวไปดูกันไปนะตามกันไปว่าจะได้ดูไหมภายในห้องนะครับ
ครับ ครับ ครับผมครับ
ค่ะ